ปล่อยตัวออกสตาร์ทครับแล้วก็เสียงกองเชียร์นี่กระหึ่ม grandstand เลยครับ <laughs> ใช่นักกีฬาที่คุณเชียร์หรือเปล่าครับผู้นำ
พยายามจะเรียนเสียงกรี๊ด และ option line ในอีกครั้งครับออก้านคราศิลาชัยครับ
ออก้ายังนำครับโอ้โห
ออก้ายังคงนำอยู่ใน option ในท่านผู้ชมครับ และเป็นออก้านคราศิลาชัยครับเซเนต Jetski ทีม by นาคอนครับที่ขึ้นมานำทั้ง 3 ครั้ง และตอนนี้ก็เป็นผู้นำอันดับ 1 ในสนามการแข่งขันแล้วครับ โอ้ยด่านแรกครับท่านผู้ชมครับโล่งอกโล่งใจครับ ในที่สุดก็เขียวสตาร์ทได้นะครับ และก็ FC ที่ตามเชียร์กันมาก็ขึ้นมานำจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือปีศาจตอง6จูเนียร์
สายตา ปาเปิ้ลในจอภาพเมื่อสักครู่นี้โอ้โหบ่งบอกทุกอย่างครับ
โอ้โหจดจ้องแบบ
มุ่งมั่น แล้วก็ เรียกว่าโฟกัสอยู่กับผลงานครับ
นำเป็นที่หนึ่งอย่างเป็นทางการออก้านคราศิลาชัยครับ ซึ่งในสนามนี้เนี่ย ออกูดคว้าแชมป์ junior slalom ไปแล้วเมื่อวาน
ครับ
และตอนนี้ท่านผู้ชมในสนามแชมเปี้ยนชิพ moto ออก้ากำลังลุ้นแชมป์ สนามที่ 3 กำแพงเพชรครับ ตอนนี้ออก้ามีคะแนนสะสมอันดับ 1 ในตารางคะแนนครับ ถ้า moto ที่ 2 นี้ยังคงเก็บที่ 1 และเข้าเส้นชัยได้ เขาจะคว้าแชมป์ในรุ่นนี้สนามกำแพงเพชรด้วย Perfect Game เลย จะคว้าแชมป์สนามที่ 3 และ ถ้าออก้าคว้าแชมป์สนามที่ 3 เขาจะเป็นคนที่มีคะแนนนำอันดับ 1 ในสนามชิงแชมป์ประเทศไทยลุ้นแชมป์ประเทศไทยปีนี้ทันทีเลยครับ
เรียกว่าสุดยอดมากนะครับ DNA แชมป์ส่งต่อ DNA แชมป์อีกทีนะครับ
ลุ้นเลยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับปรบมือเป็นกำลังใจกับออก้านคราศิลาชัยครับ ออก้าจะคว้าแชมป์สนามกำแพงเพชรและส่งให้ตัวเองนั้นไปลุ้นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้แหละครับ ฟอร์มออก้าคุณว่าใส่เต็มไหม ผมดูว่าออก้าขับสุขุม ขับดีสุขุมครับ และเข้าสู่ธงขาวครับท่านผู้ชมครับ
รอบสุดท้าย
สุดท้าย ครับเอาละครับเอาละครับ
ไป
แชมป์อยู่ไม่ไกล
อัคราศิลาชัย
ถ้าคว้าแชมป์กำแพงเพชร ออก้าจะขึ้นไปลุ้นแชมป์ประเทศไทย เป็นตัวเต็งอันดับ1ทันทีเลยครับ เขาจะมีคะแนนนำไปที่ 173 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 ไปมากกว่า 12 ถึง 17 คะแนนเลยทีเดียวครับ เอาละครับ
โอ้ยืนขี่แล้วครับออก้าครับ ครึ่งรอบสุดท้ายครับ ยิงความเร็วไปที่ทางตรงด้านนอกสุดของสนาม และเข้าทุนส้มครับวกหัวเรือกลับเข้ามาครับออก้าจะเลือก option ไหน เลือกข้างนอกครับ
เอาเลยครับ ทะยานความเร็วเป็นที่ 1 ตั้งแต่
เลือกใช้ความเร็วครับ
moto แรกครับในสนามกำแพงเพชรเขาเก็บมา60คะแนนนคราศิลาชัย
โอ้ยอย่ามีอะไรผิดพลาดนะออก้าเหลืออีก 3-4 ทุ่นครับเก็บให้เรียบครับ
ถ้าเข้า
เก็บให้หมดครับ
เส้นชัยตรงนี้ออก้าจะเป็นที่1 2 moto รวด Perfect Game ที่กำแพงเพชรครับ
อ้อมทุนสุดท้ายมาแล้วครับทางตรงสุดท้ายครับ
และ
ศิลาชัย วันนี้ป้าเปิ้ลได้เฮครับ
โอ้ยนี่แหละครับรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับแชมป์สนามกำแพงเพชรจูเนียร์13 ถึง 15 Men Sea-Doo Spark Stock ครับออก้านคราศิลาชัย ปูปาเปิ้ลเฮ ลูกชาย2คนคว้าที่ 1ทั้งคู่เลยครับสนาม3กำแพงเพชรปรบมือให้กับพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยด้วยครับ
โอ้โหแล้ว กองเชียร์ในไลฟ์ตอนนี้ก็ระเบิดเลยครับ
มารัวๆครับน้องออก้ารัวๆเลยครับ666เต็มฟีดเลยครับตอนนี้
เนี่ยแหละครับเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งไปเรียบร้อยครับนคราศิลาชัยครับโตขึ้นสุขุมขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าขับขี่ได้แน่นอนมากขึ้นครับ
ดีนะ ขับดี
เห็นได้ชัดเลยครับ
ขับดีครับสุขุมไม่ฟืดฟาดไม่บู๊หนักแต่เต็มไปด้วยพละกำลังเลยนะครับขับดีเลยครับออก้าสนามนี้
ฮะ ครับ